บางท่านบางคนเสียใจเพราะผัวไปมีเมียน้อยเป็นทุกข์เพราะผัวมีเมียน้อยที่ได้มาหาล้งตานะ่ะนะหลายคนบางคนก็เป็นทุกข์เพราะเมียไปมีผัวน้อยผัวใหม่มีเท่านั้นเลยบางคนก็เป็นทุกข์เพราะลูก บางคนก็เป็นทุกข์เพราะหลานเห็นไหมร้องหหมร้องไห้เสียใจเพราะผัวเพราะเมียเพราะลูกเพราะหลานเป็นต้นหลองตาก,ก็เลยชี้แจงให้ฟังไม่ใช่ไม่ใช่เป็นทุกข์เพราะเหตุภายนอกพู้เจ้าตัา